ชื่อนี้ได้แต่ใดมา เปิด 6 ฉายาลูกดารา ซุปตาตัวน้อย ที่บอกได้เลยว่าแต่ละฉายา น่ารักน่ารักทั้งนั้น บ่งบอกถึงตัวตนของแต่ละคนสุดๆ จะมีฉายาทายาทซุปตาคนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 6 เดมี่และดีแลนคู่พี่น้องทายาทของพ่อแมทธิวและแม่ลีเดีย ที่ฮอตไม่แพ้พ่อแม่เลยทีเดียว โดยเฉพาะน้องเดมี่ก็กลายเป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศไปเรียบร้อยแล้ว ด้วยหน้าตาสุดน่ารักและมีดวงตากลมโตสุดสดใส น้องเดมี่จึงได้รับฉายาจากคุณแม่ว่าแป๋วแหววนั่นเอง ส่วนพี่ชายอย่างน้องดีแลนก็ได้รับฉายาเด็กยักษ์ไปครอง เนื่องจากพี่ดีแลนดูจ้ำม่ำหน้าฟัด และดูตัวโตกว่าเด็กวัยเดียวกันซะเหลือเกิน เรียกได้ว่าลูกสาวลูกชายบ้านนี้เขาถอดแบบคุณพ่อคุณแม่มาเป๊ะเลยละจ้า อันดับที่ 5 น้องไทก้า มาถึงลูกชายของแม่นิวและดีเจเพชรจ้ากันบ้าง สำหรับน้องไทก้าก็เป็นอีกคนที่หน้าตาดีตั้งแต่เด็ก จนทำเอาพี่ป้าน้าอาหลงรักหนักมาก และฉายาของน้องไทก้านั้นก็คือ cute boy แห่งราชพฤกษ์นั่นเอง เรียกได้ว่าฉายานี้นั้นก็เหมาะสมกับความหล่อความน่ารักของน้องไทก้ามากๆเลย อันดับที่ 4 น้องปาลิน ลูกสาวคนเล็กของนางร้ายคนสวยอย่างแม่เป้ยปานวาด ที่อยู่ในวัยกำลังอยากรู้อยากลอง ก็ยิ่งทำเอาหลายคนหลงรักขึ้นไปอีก และกลายเป็นขวัญใจโซเชียลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยความน่ารักสดใสสมวัย บวกกับหน้าตาจิ้มลิ้ม น่ารักน่าเอ็นดูขี้อ้อนขนาดนี้ น้องปาลินจึงได้รับฉายาน้องแป้นไปโดยทันที เรียกได้ว่าหน้าตาช่างแป้นแลนซะเหลือเกิน อันดับที่ 3 น้องออเกรส ลูกสาวคนเล็กแห่งบ้านศิลาชัย ตัวแสบที่สุดในพี่สี่อก็คนนี้แล้วล่ะจ้า จนคุณพ่อเปิ้ลและแม่จูนถึงกับตั้งฉายาว่าเก๊ก เพราะความที่ออเกรสชอบเก๊กหน้า เวลาที่พ่อเปิ้ลและแม่จูนเรียกมาถ่ายคลิป ก็มักจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือ จึงได้รับฉายาน้องเก๊กนั่นเอง อันดับที่ 2 น้องพายุ ลูกชายสุดฮอตของซุปตาสาวชมพู่อารยา ก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะมีแฟนคลับให้ความสนใจอยู่เสมอ แต่ที่เด่นสุดๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการกิน เพราะหนุ่มคนนี้เขา enjoy กับการกินมากๆ จึงได้รับฉายาเจ้าอ้วนนั่นเอง ซึ่งฉายานี้ได้รับมาจากพี่สายฟ้าที่เรียกน้องชายว่าอ้วนตามแม่ชม แต่ด้วยความที่ยังพูดไม่ค่อยชัดจากอ้วนจึงกลายเป็นอ้วงไปโดยปริยาย อันดับที่ 1 น้องเป่าเปา เป็นขวัญใจมหาชนตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้ สำหรับน้องเป่าเปา ลูกสาวของพ่อบี้และแม่กุ๊บกิ๊บ แต่ตอนนี้หนูน้อยเป่าเปาก็กลายเป็นพี่สาวที่แสนดีแล้ว ซึ่งถ้าย้อนกลับไปตอนที่เป่าเปาเพิ่งเกิด เรียกได้ว่าฮอตมากๆ เพราะหนูน้อยนั้นมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน แถมยังดูจ้ำม่ำมากๆ ทำเอาพี่ป้าน้าอาเอ็นดูกันทั่วบ้านทั่วเมือง จนเป่าเปาได้รับฉายาเจ๊เปาบางพลีนั่นเอง